ในช่วงต่อไปนะครับเราจะไปติดตามดูการดูแลสวนผลไม้หลังเก็บเกี่ยวที่ภาคตะวันออกกันครับ
ร่วมอาสาโดย กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หลังจากที่ผลผลิตของผลไม้ได้ทยอยออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากในเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรในภาคตะวันออกก็จำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาสวนผลไม้ของตนเองให้พร้อมสมบูรณ์ที่จะออกผลผลิตในฤดูกาลต่อไปครับส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันครับ
หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ สิ่งที่ภาคเกษตรจำเป็นที่สุดก็คือการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน เพื่อให้สร้างในส่วนธาตุอาหารที่เขาใช้มาในช่วงที่มีผลผลิตนะครับ ในช่วงที่มีผลผลิตเนี่ยเขาใช้ธาตุอาหารจากในดินเนี่ยขึ้นไปอย่างมากมาย เพื่อไปสร้างลูกสร้างหลานของเขา แต่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นก็คือการปรับปรุงบำรุงดิน การตัดแต่งกิ่ง เป็นเรื่องพื้นฐานของทางการเกษตรนะแต่เราจะต้องทำอยู่แล้ว ถ้าเราได้ทำการวิเคราะห์ออกมานะครับว่ามันจำเป็นจะต้องใช้อย่างไรเราก็ใช้ตามนั้น จะลดต้นทุนการผลิตได้มากขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์พอดอตอนนี้ที่เป็นยอดฮิตพอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสาม สามตัวนี้ที่เป็นยอดฮิตของเรานะครับพอดอหนึ่งนี่ก็คือพัฒนาที่ดินตัวที่หนึ่งนี้ใช้ผลิตปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง หรือปุ๋ย พระราชทานของสมเด็จพระเทพเราใช้ตัวพอดอหนึ่งเนี่ยเข้าไปหมัก เพื่อทำการย่อยสลายเศษพืชให้เน่าเปื่อยผุพัง แล้วก็ให้ใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ยได้ ในส่วนของพอดอตัวที่สองเนี่ยคือพอดอที่เรานำไปหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหรือปุ๋ยน้ำหรือน้ำหมักชีวภาพเนี่ยที่เรามีการเรียกหลากหลายนะครับ ถ้าเราหมักจากพืชเราจะเรียกว่าน้ำหมัก ถ้าเราหมักจากโปรตีนเช่นปลาก็อาจจะเรียกปุ๋ยอินทรีย์น้ำ เกษตรกรในภาคตะวันออกใช้เยอะมากนะครับ แล้วการหมักไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือการหมักจากซากสัตว์นะครับ ที่เราว่าโปรตีนที่จะใช้จากอะไรก็ได้ พวกหอยอะไรก็ได้นะครับ หลังจากหมักแล้วมันก็จะมีฮอร์โมนที่มาเกี่ยวข้องคือฮอร์โมนจิบเบอเรลลินไซโคไตนินออกซินอะไรพวกนี้เนี่ยที่มีส่วนในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ แล้วก็พอดอตัวสุดท้ายเนี่ยพอดอที่สามเนี่ยที่ใช้กันมากคือต้องนำเรียนว่ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ต่อสู้กับพวกโรคเน่า นะครับไฟทอปเทอร่าเนี่ยก็มาเยอะมากนะครับ ผลที่สุดว่าเราก็ไปประสบความสำเร็จก็คือใช้ตัวพอดอสามเนี่ย เข้าไปใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรตั้งแต่ขุดหลุมปลูก ใช้พอดอสามผสมปุ๋ยหมักผสมก้นหลุม เอาไปฉีดพ่นตามพื้นดิน เอาไปฉีดพ่นตามต้น ที่เป็นโรคเน่านะฮะโรคไฟทอปธอร่าเนี่ยไปฉีดพ่นตามใบนะครับ มันก็ทำให้ หนึ่งป้องกันรักษาเรื่องโรคเน่าได้สอง ยังรักษาโรคเน่าได้รวดเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่กรมพัฒนาที่ดินได้ทดลองที่ศูนย์ไม้ผลจันทบุรีนะครับ หลังจากที่เราไปทดสอบผลปรากฏว่าในระยะไม่เกิน หกสิบ วันเนี่ยเราต่อสู้กับโรคเน่าได้แน่นอนนะครับ เปลือกเน่าๆเละๆเนี่ยใช้ ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินฉีดพ่นเข้าไปในผลปรากฏว่าเปลือกที่เน่าเนี่ยเริ่มหาย
ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกในภาคตะวันออกจะมีเป็นจำนวนมากนะครับแต่ปริมาณน้ำที่พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้เพื่อการเกษตรของตนเองกลับไม่เพียงพอครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรในภาคตะวันออกจึงควรที่จะมีบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในสวนของตนเองนะครับซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันครับ
น้ำเนี่ยในภาคตะวันออกเรารู้อยู่แล้วฝนตกเยอะแต่น้ำมีน้อยเนี่ย เกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้แหล่งน้ำที่มาจาก แหล่งน้ำสาธารณะที่มีอยู่ตามธรรมชาติก็อยากจะฝากพี่น้องว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรที่จะมีแหล่งน้ำเป็นของตนเองส่วนหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ควรจะเป็นแหล่งน้ำที่ตัวเองมีอยู่ไม่ใช่เรามารอแต่แหล่งน้ำจากสาธารณะอย่างเดียวเพราะการที่เราไปรอจากแหล่งน้ำสาธารณะสมัยก่อนโอเคครับคนทำการเกษตรน้อยแหล่งน้ำสาธารณะที่มีอยู่ห้วยหนองคลองบึงเนี่ย ยังไงก็พอใช้แต่ตอนนี้ต่างคนต่างทำการเกษตรต่างคนต่างดูดต่างคนต่างใช้แหล่งน้ำสาธารณะที่มีอยู่ห้วยหนองคลองบึงปีนี้ปีนี้แห้งที่ไหนก็แห้งหมดนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องเพื่อลดความเสี่ยงในการทำการเกษตรควรจะมีแหล่งน้ำเป็นของตนเองส่วนหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นะครับใช้จากแหล่งน้ำสาธารณะหมดแล้วเราก็ยังมีสำรองในพื้นที่ของตนเองที่ จะแก้ไขปัญหาในช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับแต่ถ้ามีฝนมาช่วยเราก็โอเคซึ่งผลไม้เนี่ยอย่างลำไยนะครับเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนี่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีทางโตเลยครับอยากฝากเกษตรกรนะครับช่วยกันบริหารจัดการและลดความเสี่ยงในพื้นที่ตัวเอง
นอกจากจะดูแลสวนให้พร้อมสมบูรณ์มีแหล่งกักเก็บน้ำแล้วนะครับการลดต้นทุนก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของทางกรมพัฒนาที่ดินก็สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะปรึกษาได้ที่หมอดินอาสาสถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านท่านและสายด่วนกรมพัฒนาที่ดิน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับ